これはきっと終わりじゃなくて始まりへと向かうカード。
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วนอกเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับก็อยู่กับการรีวิวนอการ์ดสไตล์ใหม่นะครับสำหรับ clan นารุคามินั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวดูการ์ดบนมือแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม คือตอนนี้คือผมคิดว่าผมจะเอาไคเซอร์กลับเข้า deck ดีไหม ถ้าเอากลับแล้วมันไม่ขึ้นมืออันเนี้ยมันจะเป็นปัญหาของผมแล้วนะครับ ซึ่งอ่าถ้าเอา Vanquisher เข้าไปก็กลัวอีกว่ามันจะไม่ขึ้นมือนะครับท่านผู้ชม เอ่ออ่ะก็เอาประมาณนี้ก็พอนะครับอ่ะกดโอเคก็การที่เราจะมานะครับรีวิวในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นมังกรราชานผู้พิชิต Dragonic Kaiser Warning นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นสายไคเซอร์เนาะซึ่งสายไคเซอร์อันนี้เนี่ยคือเขาก็จะเล่นผสมกับสาย Vanquisher กันนะครับโดยที่เขาอ่ะจะเอา Vanquisher นะครับเป็นตัวทำเกมก่อนนะครับแล้วก็เอาไคเซอร์เป็นตัวปิดเกมนะครับผมอ่าโอเคอันนี้คือที่เขาเล่นกันตอนนี้นะท่านผู้ชมอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะไลฟ์เป็นตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะ call มาตรงนี้ก่อนนะ อ่าโอเคก็อ่าสำหรับไคเซอร์ Warning นะครับถามว่ามีการโดนปรับเปลี่ยน skill มาบ้างไหมก็มีการโดน nerf เข้ามานะครับก็คือมีการโดนตัด skill ออกเนาะก็คือจะเป็น skill เพิ่ม power นะครับตอนที่พี่แกเขาอะโจมตีใส่ vanguard ของฝั่งตรงข้ามเข้าฮิตนะครับอันนี้คือทางเกมเขานำออกไปคือเขากลัวว่ามันจะโกงเกินไปคำถามคือมันโกงเกินไปไหมมันก็ปกติไหมนะครับแต่ว่าเขานำออกเฉยเลยนะครับอันนี้คือผมก็แบบผมก็งงกันนะว่าเออแบบทำไมถึงเอาออกคือแบบกลัวโกงเกินไปเหรออะไรแบบนี้เพราะว่าการที่เอา skill เพิ่มพลังโจมตีออกไปเนี่ยคือมันเหมือนกับไคเซอร์ที่เป็นเกรดสามปกติเลยแค่เปลี่ยนเงื่อนไขในการใช้ skill แค่นั้นนะครับก็คู่ต่อสู้นะครับที่เราเจอนะครับในคลิปนี้เนาะก็จะเป็นนารุคามินั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นสาย Big Bang นะอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไลฟ์เป็นตัวนี้ก่อนนะอ่าไลฟ์ดูเดี๋ยวผมขอรีแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมโอเคก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับไปรีมาเนาะเมื่อกี้ไบโดอ่าก็เอ่อโอเคกด battle เลยก็สำหรับสายที่เราเจอครับในตอนนี้เนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากเลยนะถ้าเรา call เอการ์ดลงไปเนาะนะครับท่านผู้ชมอ่าโอเคก็เรามาดูฝั่งตรงข้ามกันดีกว่าเนาะว่าเขาจะ ride เป็นตัวอะไรนะครับอ่าอ่าก็ฝั่งตรงข้ามก็ call ลงมานะครับโอเคไม่มี trigger นะครับฝั่งตรงข้าม อ่ะก็เดี๋ยวเราเอา Vanquisher นะครับเป็นตัวทำเกมก่อนเนาะแล้วก็ตัวปิดเกมนะครับก็จะใช้เป็นไคเซอร์นะครับเป็นตัวปิดเกมเนาะนะครับ ก็ส่วนของ stride แรกนะครับเดี๋ยวผมจะ stride เป็นตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็เอาไคเซอร์เดี๋ยวเอาตัวนี้ลงไปเนาะ อ่า โอเค แล้วก็บายตัวนี้ออกไปนะครับ บายตัว อ่าแล้วก็ skill ของตัวนี้นะครับซึ่ง อ่าอ่าเสี่ยงเสี่ยงดู อ่าถูกด้วย อ่าโอเคบายตัวแล้วก็ อ่า call ตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้เนาะแล้วก็ call ตัวนี้ลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็ call ตัวนี้ลงมาตรงนี้ อ่าโอเค skill เพิ่ม power ให้กับตัวเองอ่า ตัวนี้ตีไป อ่า แล้วก็เลกาตัวนี้นะครับตีไปเนาะแล้วก็ อ่า draw trigger ฮะฝั่งตรงข้ามอ่าแล้วก็ใช้ skill ของตัวนี้ อ่าจั่วการ์ดขึ้นมือแล้วก็ ไบโดอ่า vanguard ตีไป second check trigger ออกไหมอ่าโอเค <laughs> ไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ อ่า โบร ไบโดอ่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะ turn นี้ก็ turn หน้าเราก็สามารถปิดเกมฝั่งตรงข้ามเขาได้แล้วแหละเนาะนะครับท่านผู้ชม อ่ามี อ่าก็ฝั่งตรงข้ามก็เป็นตัวนี้มานะครับ อืม ซึ่งการป้องกันเรามีแค่ใบเดียวก็อาจจะได้เนาะอ่าใช้ skill ไหมทำไมไม่ใช้ล่ะ <laughs> ก็งงนะว่าเออแบบทำไมถึงไม่ใช้กันนะ Second check Third check อ่าก็ไม่มี trigger นะครับสำหรับฝั่งตรงข้ามเนาะ อ่าโอเค อ่าประมาณนี้นะครับนะ อ่ะเราก็สามารถปิดเกมฝั่งตรงข้ามเขาได้แล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวเรา ride เป็นไคเซอร์เลยนะครับ อ่า แล้วก็ stride เป็นตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการ์ดของอ่าเดือนสิงหาคมนะครับนะอ่าโอเค อ่าแล้วก็ อ่าเดี๋ยวผมขอ call ลงมาก่อนนะแล้วก็ call ตัวนี้ลงมานะครับแล้วก็ อ่าตัวนี้ลงมาตรงนี้นะครับอ่าโอเคแล้วก็ skill ของ vanguard ก็คือเป็นเหมือนกับไคเซอร์เกรดสามอ่ะ นะท่านผู้ชมนะครับอ่าโอเคกด battle เลย อ่าให้ vanguard ตีก่อนเนาะ อ่า draw trigger แล้วก็ส่งพลังให้กับตัวนี้นะครับ มี พี จี ไหมฝั่งตรงข้าม อ่า draw trigger เหมือนเดิมครับผม ก็ส่งพลังให้กับตัวนี้เนาะ มี Perfect Guard อ่า โอเค แล้วก็ skill ของตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเลือก rear guard เนาะเพื่อเพิ่ม power ให้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้กับตัวนี้ อ่า แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า เพิ่มให้กับตัวนี้เหมือนเดิม นี่นะครับ ซึ่งเป็นเกรดหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ โอเค ก็จบเกมประมาณนี้นะครับ ได้ heal trigger ไหมอ่ะโอเคอ๋ออันนี้คือการรีวิวเนาะการ์ดสไตล์ใหม่นะครับสำหรับ clan นารุคามิเนาะสำหรับสายไคเซอร์นะครับถามว่าเก่งไหมส่วนตัวคิดว่าเก่งนะเก่งในขั้นระดับกลางๆพอนะครับ เพราะว่า skill ของมันเนี่ยก็เหมือนกับไคเซอร์เกรดสามทั่วไปนั่นแหละนะครับ แค่เปลี่ยนแค่เงื่อนไขในการใช้ skill แค่นั้นนะครับผมก็ส่วนของ list แนะนำมีไหมมีนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปดูที่คนตัดต่อนะครับป่า let's go